หลายคนให้ความสนใจกับรถทรงลุยทรงกล่องยุคนี้เทรนด์นี้มาแรงอย่างมากครับ วันนี้ผมอยู่กับอีกแบรนด์ครับที่จะเข้ามาตีตลาดรถทรงกล่องสายลุย และมันได้รับความสนใจอย่างมากครับกับ Chery V23 นั่นเองครับ สวัสดีครับบอลครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Greenwood Park นะแล้วเราจะมาลองนี่เลยครับ รถที่หลายคนสนใจนะกับ Chery V23 นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นรถคันนี้เลยนะแล้วบอกเลยว่ามันมีความน่าสนใจอย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่กำลังมองหารถแนวลุย ใช้ชีวิตในเมืองก็ได้ ใช้ลุยก็ดี แต่สมรรถนะมันจะเป็นยังไง วันนี้ได้รู้กันแน่นอนครับ รถ V23 เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยการบอกก่อนนะครับ ก็คือรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับแล้วก็รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับที่อยู่กับเราตรงนี้เรายังไม่รู้นะว่าเป็นรุ่นไหน แต่ว่าเอาว่าง่ายๆตัวรถเนี่ยเขาบอกว่ามาจากแนวคิดการออกแบบที่เรียกว่า Retro Futuristic Design นั่นเองนะคือไอ้เรื่อง Retro Futuristic เนี่ยผมว่าจีนเนี่ยเขาก็ให้การออกแบบมาอยู่เนืองๆอยู่แล้วนะครับ แต่งวดนี้มันจะยิ่งชัดเข้าไปอีก เพราะว่าเนี่ยถ้ามองเงี้ยทรงเนี่ย ผมคิดถึงรถที่เป็นรถทรงลุยเมื่อจากยุคประมาณ 6070 เลย ถ้ามีขนาดความยาวอยู่ที่ 4,220 มิลลิเมตร กว้าง 1,915 มิลลิเมตร และสูง 1,845 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,735 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็สี คันนี้เป็นสีส้มนะ แต่จริงๆมันยังมีสีอื่นอีก เช่นสีเงินที่อยู่ข้างหลังเราตรงนั้นนะครับ แล้วก็จริงๆมีสีเขียวด้วย นู่นๆจอดอยู่ไกลๆไม่รู้เห็นเปล่านะครับ ก็คือสีเนี่ยก็เป็นโทนแบบ camping camp car มาเลยนะครับ ก็สีแป้นๆ สายแบบ chic ๆ cool ๆก็จะมีสีส้มเนี่ยแหละนะ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนจะซื้อน้อย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีส้มเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ชอบ แต่บ้านผมเนี่ยชอบนะ เพราะผมมาใช้ Subaru XV มาก่อน แล้วก็พอมาซื้อแท้งก็เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ เอกลักษณ์มาดูกันเลยนะครับ เอกลักษณ์แน่นอน ไฟหน้าทรงกลมแบบนี้นะครับ ก็จะมีมาให้ตรงนี้เป็นตำแหน่งไฟเลี้ยวนะครับ ให้มาแล้วนะครับ กระจังหน้า ดูแบบนี้มันจะเหมือนจี๊ปนิดนึง นะ แต่ว่ามันเป็นกระจังหน้าแบบปิดทึบ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ปิดทึบแบบปิดทึบไปเลยนะเขาก็ทางแบบปิดทึบแล้วก็มีช่องลมอยู่ มันจะต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นที่เราเห็นว่า ปิดทึบก็คือปิดทึบไปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเขาจะทำกันชนเนี่ยให้มันแหวกช่วงแนวล้อมนิดนึง ซึ่งคุณจะสังเกตได้ว่าช่วง overhang ของล้อ เนี่ยมันจะสั้นมาก คือว่าง่ายกันชนปุ๊บล้อเลย ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ก็เผื่อสำหรับการลุยนั่นเองนะครับ คือรถที่เป็น off-roader ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำแบบนี้นะเพื่อที่ว่าเวลาแบบจะต้องไปขึ้นเนินชันๆสูงๆเงี้ย มันจะได้ล้อมันจะได้แตะ ต้นเนินได้ดีนะครับ มันจะได้แบบไม่ต้องแบบไปกระแทกกันชนเนี่ยเขาก็เลยจะเปิดกว้างแบบนี้มาเลยนะครับ ซึ่งชุดล้อของเจ้า Chery V23 เนี่ยก็จะเป็นล้อขนาด 21 นิ้ว จะยังให้ ยางแบบยางถนนอยู่นะครับไม่ใช่เป็นยางลงยางลุยอะไรเพราะว่าจริงๆแล้ว main point ของหลักมันคือเรื่องงานดีไซน์มากกว่าแต่ถามว่าจะลุยได้ไหมถ้ามีโอกาสละกันนะผมจะเอาไปลุยให้ดูละกันงานออกแบบนะครับทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีความโค้งกึ่ง boxy คือคุณจะสังเกตว่ามันมีเหลี่ยม แต่มันไม่ได้เหลี่ยมแบบปึ๊บปึ๊บอะมันเหลี่ยมแบบมันมีความกลมอยู่นิดนึงนะครับช่วงนี้ ถ้าคุณ เคาะแล้วแบบเอ๊ะทำไม เสียงมันแปลกๆคือวัสดุบางส่วนของรถคันนี้มันเป็น composite นะครับอย่างตรงเนี้ย ได้ยินไหมครับ นี่ส่วนประตู นี่ประตูเป็นเหล็กแต่ตรงเนี้ย เป็น composite นะครับซึ่งเหล็กมันก็จะมีชิ้นประตู นะครับ ชิ้นนี้ด้วยนะหลังคาก็เรียกว่าเอาเป็นว่าโซนด้านหน้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็น composite นะครับ composite เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ในรถยนต์นะบอกก่อนเพราะว่าจริงๆอ่ะมันใช้มาหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัยแล้วอย่างเช่น Ford Ranger Raptor ตัวแรกเนี่ยแก้มข้างก็เป็น composite นะครับประตูท้าย Isuzu Mu X มันก็เป็น composite เช่นกันแต่คันนี้ คือเขาเล่นยกแผงเลยยกหัวมาเลย คือกันชนมันเป็น composite อยู่แล้วมันเป็นวัสดุไฟเบอร์ ABS อะไรก็ว่าไปแต่เนี่ย อันเนี้ยคือชัดเจนแต่วัสดุถามว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญไหม คืออย่างนี้ผมเชื่อว่าหลายคนกังวลเพราะว่า รถเนี่ยนะครับในการใช้งานจริงของพวกเราเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะเกิดอุบัติเหตุได้บ้างนะครับซึ่งพอมันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะเหล็กเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการซับแรงกระแทกเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วเราก็ชินกับการที่รถเป็นเหล็กมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนมาถึงยุคเรานะครับดังนั้นมันก็อาจจะเป็นประเด็นอยู่บ้างทีนี้ เรามาดูด้านข้างกันต่อด้านข้างตัวรถก็จะมี บันไดข้างเป็นแบบ fixed side step นะครับก็คือคงที่ไว้เลยนะไม่ได้เป็นไฟฟ้าเปิดขึ้นเปิดลงนะครับแล้วก็ door handle นะครับหรือมือจับประตูเนี่ย เป็นแบบกึ่งซอกเห็นแบบนี้มันไม่ได้ยื่นออกนะมันเป็นแบบ flip นี่ครับกดปุ๊บ flip ปั๊บเปิด แบบนี้นะครับภายในเดี๋ยวเราพาไปดูนะ ซึ่งประตูหน้าเปิดกว้างแล้วประตู หลัง ก็เปิดได้กว้างเช่นกัน นี่ส่วนช่วงท้ายนะครับเขาก็ ไม่มีกระจกบานนี้แล้วถามว่าพอไม่มีปุ๊บ มันก็เลยจะมีประเด็นกับเรื่องทัศนวิสัยเวลาคุณถอยหลังหรืออะไรแต่โอเคเข้าใจได้เดี๋ยวนี้รถมันมีกล้องมองหลังที่ช่วยในการขับขี่นะครับก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เขางั้นก็ไม่เป็นไรละกันนะครับ ประตูท้าย เป็นแบบ ตู้เย็น เปิดข้างแบบนี้ข้างแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นเปิดไปทางข้างขวาซึ่งจะต้องตรงกับตำแหน่งพวงมาลัยเพราะว่าเวลาเราหยิบของเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ย การเปิดข้างเนี่ยนะครับมันจะต้องช่วยเราโปรเทคกับอันตรายที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับประตูหนักไหม เอาตรงๆนะ มันไม่ได้หนักด้วยตัวประตู แต่มันหนักด้วยอีชุดโชคเนี่ย คือมันมีความหนืดค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆที่มาเปิดเนี่ย จะรู้สึกว่ามันไม่คล่อง เปิดประตูมาปุ๊บคันนี้นะครับเขาพับเบาะไว้ให้เราดูนะครับ ก็เป็นเบาะพับแบบ 2 ชิ้นนะครับคำว่า 2 ชิ้นของผมหมายความว่าอย่างนี้ 1 คือคุณต้องพับที่รองนั่งลงไปนะครับ ที่รองนั่งตรงหลังต้องพับลงไป 2 คือคุณถึงจะพับพนักพิง นะครับลงไปนะครับ แต่ข่าวดีคือคุณได้การพับเบาะแบบเรียบแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ดีมากนะครับ ตัวเบาะ พับแบบ 50-50 ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเจอรถส่วนใหญ่เนี่ยจะพับแบบ 60-40 ใช่ไหมแต่อันเนี้ยพับแบบ 50-50 ถามว่าทำไมเขาต้องทำพับเบาะแบบนี้ คืออย่างนี้ 1 เวลาพับไปปุ๊บ มันราบ 2 พับปุ๊บคุณจะสังเกตว่า มันจะสูง มันจะค่อนข้างสูงอยู่ เห็นไหมมันจะมีพื้นที่สเปซเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่นะครับ และ 3 ครับ มันสามารถแปลงเป็นแคมคาร์ได้ นี่เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะเขาก็เลยทำมาแบบนี้นั่นเองครับ มาภายใน เปิดประตูปุ๊บ side step อยู่ใน ตำแหน่งกำลังดีนะกับการ ก้าวเท้านะครับ คือ side step บางรุ่นอะอยู่ชิดด้านบนเกินไป บางรุ่นก็ต่ำเกินไป อันนี้กำลังดีนะครับ พอเข้ามาปั๊บ อย่างแรก รถคันนี้ไม่มีจอหน้า ไม่มีจอมาตรวัดผู้ขับขี่ คุณจะรู้สึกเหงาเหงาแปลกๆนะ คือ ปกติแล้วเนี่ย พอเราไม่มีจอมาตรวัดผู้ขับขี่เนี่ย ไอเนี่ยมันจะต้องทำต่ำ นึกออกไหมแต่อันเนี้ยมันทำสูง คือคอนโซลอ่ะเขาสูง แต่คอนโซลสั้นด้วย สูงและสั้นนะคอนโซลสูงและสั้น ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นที่อยู่ของจอที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณก็คือจอขนาด 15.4 นิ้ว เป็นข้อมูลในเรื่องของการขับขี่ตำแหน่งเกียร์เอยอะไรเอยนะครับ อันนี้นะครับเป็น Pitch and Roll อันนี้ Tire Pressure Monitor อันนี้น่าจะเป็นพวก ระบบความบันเทิงเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ช่องแอร์มี 3 ช่องแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะครับเขาทำเป็นเรื่องของสวิตช์ระบบแอร์นะครับต่างๆไว้เลยนะก็จะมีแอร์โหมด auto นะครับ เข้าใจว่าเป็นกดนะ แล้วก็หมุนได้ด้วย อันนี้น่าจะปรับแอร์ได้ด้วย นี่ไง ปรับแอร์ได้จริงๆด้วย นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น drive mode ซึ่งอันนี้สวยผมชอบ แล้วแม้ว่าโอเคงานเนี่ยเราจับไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเป็น touching feel แบบพลาสติกเนาะแต่ว่าพอเราดูปุ๊บอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่อันนี้ผมลองเล่นโหมดดู นะครับ ปุ่มก็ยังมีตรงนี้ด้วยนะครับ มีปุ่มดาว อันนี้ปุ่มไล่ฝ้า อันนี้ไฟฉุกเฉินนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า โหมดแบบเครื่องบินแล้วกันนะ ในส่วน คอนโซลกลางนะครับเขาทำออกแบบมาเป็น island island เนี่ยหมายความว่าตรงเนี้ยคุณจะไม่มีเขาเรียกว่ามันจะโล่งๆไปเลย เนี่ยมันจะโล่งๆ ซึ่งคุณจะรู้สึกแปลกๆกับมัน เห็นไหมแต่ข่าวดีคือสมมติใครที่เป็นสายยืดแข้งยืดขา อันนี้ยืดไปได้เลยนี่คุณยืดไปเขี่ย เพื่อนร่วมทางคุณก็ได้ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในตำแหน่งเบาะนะครับ เบาะมีขนาดใหญ่อยู่ประมาณหนึ่ง อันนี้ชมเชย แล้วก็ ที่รองนั่งไม่ได้สั้นมาก อันนี้ดีมาก เพราะว่าที่รองนั่งพอสั้นไปปุ๊บเนี่ย อย่างผมเป็นคนตัวใหญ่เนี่ย จะมีปัญหาทันทีเลยว่า นั่งไกลๆเดี๋ยวเมื่อย แต่ตอนนี้นะครับ เบาะนั่งเนี่ยไม่ได้สั้นมาก ที่รองนั่งไม่ได้สั้นมาก แถมปรับไฟฟ้าด้วยคุณ นี่ปรับไฟฟ้าด้วยนะ อันนี้ดีมากนะครับ แต่ว่าไม่มีดันหลังอะไรนะ ก็คือเป็นแค่แบบเขาเรียกว่า ไฟฟ้าปกติทั่วๆไปเลยนะครับ คันเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่พวงมาลัย แล้วก็พวงมาลัยเชอรี่เนี่ย touch feel ผมว่า โอเคนะ แล้วก็จริงๆเนี่ยรถคันนี้การออกแบบเบาะนั่งเนี่ย อันนี้เป็นตำแหน่งเตี้ยสุดที่เขาวางไว้นะครับ คือมันก็ทำให้เตี้ยได้ แต่ถ้าคุณแบบเป็นคนตัวเล็กและอยากขับ V23 อะ มันสูงได้เยอะเลยนะ ดูดิ ผมสูงได้แบบประมาณนี้เลย คือสูงได้แบบเห็นฝากระโปรงหน้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่รถออฟโรดทุกคันควรมีแล้ว V23 ก็ไม่ได้ขาดแคลนตรงนี้ไป แม้คุณจะเลื่อนเบาะมาสูงสุดนะครับเพื่อนๆ Headroom ยังเหลืออีกบานเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของรถ boxy เหมือนกันนะ เพราะว่ารถ boxy เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นทรงเขาเรียกว่าเป็นทรงกล่องเนี่ยนะครับ เวลามันทำอะไรเนี่ยนะครับ มันก็เลยจะรู้สึกว่ามีพื้นที่เหลือนะครับ แต่ รถคันนี้มันยังไม่หมดเท่านี้ นะครับ จากเบาะตรงนี้นะครับ ที่เป็นไฟฟ้าด้านคนขับแล้ว ด้านคนนั่งก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือนี่ครับ แผงประตู ถ้าคุณสังเกตบอลดีๆเนี่ย แผงประตูเนี่ยจะอยู่ ใกล้ชิดหัวไหล่กับผมมากๆนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงอยู่ใกล้ชิดหัวไหล่ เพราะว่ารถ boxy เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำให้การ protect มันดีนะครับ การ protect มันดี คือไอ้พวกแผงประตูเนี่ยมันจะสูงนิดนึงนะครับ กระจก ก็เลยจะถูกทอนไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เล็กไปมากนะกันนะครับ กระจกบานหน้า ก็ไม่ได้เล็กเช่นกัน แต่ว่า ก็ถือว่ามีขนาดไม่ได้ใหญ่มาก คือรถคันนี้มันเป็น subcompact เพื่อนๆ อันนี้บอกตรงๆนะครับพอมันเป็น subcompact เนี่ย มันก็เลยไม่ได้มีขนาดใหญ่มาก ถามว่าอึดอัดไหม บอกตรงว่าไม่ได้อึดอัด เพราะว่าที่เราไม่รู้สึกอึดอัดเนี่ย เพราะว่าทุกอย่างในรถเนี่ยนะครับ มันถูก ออกแบบมาให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ชิดเกินไป อย่างแผงประตูหนา อันเนี้ยแผงประตูหนา แต่ว่าเราก็มีจุดที่เท้าแขนได้ดีนะครับ island ตรงนี้นะครับ island ตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่วางแขนที่อยู่ในตำแหน่งที่พอดีมากนี่เห็นไหม ที่อยู่ในตำแหน่งที่พอดีมากนะครับ แล้วก็ หัวหมอน ไม่ได้แข็งเกินไป แต่ก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ รวมๆก็ประมาณนี้ละกันนะ แต่เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆ เดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากันครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในเจ้า Chery V23 นะ จริงๆเขาบอกให้เรียกว่า V23 นะครับแต่ว่าบางทีเราก็เผลอเรียก V23 แหละแล้วแต่สะดวกเลยละกันนะครับ คันนี้ที่ได้ขับทดสอบวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ แต่เป็นขับหลังนะเพื่อนๆที่สนใจก็บอกได้เลยว่าเป็นขับหลัง แล้วก็พละกำลังขับของเขานะครับ อยู่ที่สูงสุดนะครับ 136 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 180 นิวตันเมตรนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เป็น LFP นะครับ ขนาด 59.9 กิโลวัตต์นะครับ ก็ เอาไว้ง่ายคือมันคือ city car คันหนึ่งแหละ ที่อาจจะสามารถลุยได้ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็น ตัวเลือกหนึ่งสำหรับใครที่คิดว่าฉันไม่ได้ลุยอ่ะ ฉันแค่ต้องการรถสักคันหนึ่งนะครับ ในการขับใช้งานทั่วๆไปมีสไตล์นิดนึง เราพูดอย่างนี้ละกันนะครับ คลาสรถเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่า เป็น Sub Compact นะ Sub Compact ก็หมายถึงว่า คลาส HRV X-Force อะไรแบบนี้ แต่คันนี้พอมันเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากลุ่มนี้เนี่ยก็เลยมีความน่าสนใจนะครับ เอาเป็น feeling เบื้องต้นก่อน ตอนนี้เนี่ยเราขับอยู่ในทางหมู่บ้านนะเขาบอกว่าไม่เกิน 30 แต่ความรู้สึกอะรถมันเบา มันคล่องนะครับเนี่ยอย่างเราเข้าโค้ง รู้สึกเลยว่ารถมันเบา มันคล่อง มันตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ อัตราเร่งขอเหยียบนิดนึง เขาบอกไม่ให้เกิน 40 นะครับ เราก็เกินไปนิดนึงแล้วกัน ก็คือไม่ได้อืดนะ ตอนนี้เรานั่งกัน 2 คนนะ ผมน้ำหนัก101นะครับ พี่เขาอาจจะน้ำหนักน้อยกว่าผมนะ ก็ถือว่า เท่ากับการใช้งาน 2 คนปกติทั่วไป เส้นทางวันนี้ก็จริงๆเราจะ test เป็นระบบเป็น station มากกว่า ก็คือหมายความว่า เราจะเน้นในเรื่องของดูสมรรถนะตัวรถเลยตรงๆเลยนะครับ ซึ่งพูดถึงสมรรถนะตัวรถตอนนี้ขอพูดช่วงล่างนิดนึง ตอนนี้เราขับในบนถนนพวก ถนนเป็นทางคอนกรีตยาวๆมานะครับ ถามว่ามันมีอาการยังไง มันก็จะมีอาการเหมือนรถ off-roader นิดนึง คือเหมือน ปุ๊ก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 หน่อย คือมีการกระเด้งกระดอนนิดนึง แต่ไม่ได้กระเด้งมาก เพราะว่ารถคันนี้ โครงสร้างเนี่ยมันเป็น monocoque นะครับ มันไม่ใช่เป็น body on frame แต่ที่มันเด้งเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะมาจาก ล้อมันเป็นล้อ 21 นะครับ มันก็เลยแบบ แอบกระเด้งนิดหนึ่งบนถนนที่เป็นคอนกรีตนะ แต่ในเส้นทางถนนจริง การขับจริงเนี่ยคุณจะพบว่า มันจะมีเส้นทางแบบลาดยาง ผมว่าอันนั้นอาจจะทำได้ดี เพราะว่าถนนในจีนส่วนใหญ่เป็นถนนแบบลาดยางนะครับ หรือแอสฟัลต์มากกว่านะ โอเคครับ เอาละ อันแรกเราจะเป็นแบบ bumpy ช่วงล่างนะครับ ก็ พอมันกระแทกปุ๊บอะครับ มันจะตึกแล้วอยู่เลยนะครับ แต่ว่าอันนึงต้องยอมรับก่อนว่าเขาไปทำเรื่องยาง เพราะว่ายางล้อคันนี้มันเป็นล้อ 21 ยางมันก็เลยแก้มเตี้ยมก็เลยแบบซับแล้ว firm นะครับ ทีนี้จะเป็นเรื่องของ lane change นะครับ เขาบอก 50 แต่นี่เรามาเกินแล้วนะ ก็ไปเลยครับ ฟับ นี่ ได้เลยนะ คือถือว่าแบบ ควบคุมง่าย พวงมาลัยถามว่ามีน้ำหนักเบาไหม ไม่ได้เบามาก แต่เรียกว่าคล่องตัวนะครับ คือบางทีหนักมากไปมันก็ไม่เหมาะกับใช้งานในเมือง เบาไปมันก็ควบคุมยากนะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นสลาลอมนะครับ สลาลอมปุ๊บ ขวาซ้าย ขวา ซ้ายปุ๊บ มีเหวี่ยงบ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ควบคุมได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่กินกลวยนะ แต่คนอื่นเขากินไปแล้วนะครับ ก็ทีนี้อาจจะเป็นโค้งนะครับ ผมจะลองปล่อยคันเร่งไหลเข้า 40 ครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองตัวรถที่ดีเกินคาดจริงๆครับ สังเกตว่ารถคันที่คุณดูเป็นขับ 2 ขับ 4 ถ้าไม่ก้มดูใต้ท้องรถดูอะไรได้บ้าง 1 ผมว่าดูแม็กเหมือนจะต่างกัน ตัวเนี้ยมันเป็นตัวล่างแม็กมันจะเป็นทรงทึบหน่อยนะ มันจะเป็นทรงแบบ มันจะคล้ายๆกับ KMC Roswell อะซึ่งมันเป็นแม็กลายที่ผมชอบนะ ดูเหมือนล้ออะไหล่แต่ว่าจริงๆมันเป็นล้อแม็กนะครับ 2 ก็คือคุณมาดูที่นี่นะครับ ที่ตัวโหมดนะครับ ถ้ามันเป็นขับ 4 มันจะมีโหมดลุย คันนี้ไม่มีนะครับ ตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ แต่จริงๆมันมี Eco นะครับ Comfort Sport นะครับ Slippery แล้วก็ Individual Individual ก็คือคุณตั้งเอาเลยตามสะดวกนะครับ ตอนนี้เราไปสปอร์ตนะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือไม่รู้เห็นไหมนะ น่าจะเห็นอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นให้ดูอีกทีนึง ก็คือรถคันนี้มันมีแบตเตอรี่ใช่ไหม มันสามารถเซตได้นะ เซต limit charge ได้ เซต schedule charge ได้ เซตslow charging ได้ ทำได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะเป็นการขับด้วยโหมดสปอร์ตนะ โหมดสปอร์ตการตอบสนองคันเร่งก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราจะเป็น double lane change นะครับ ปุ๊บ ไป 70 ครับ ฟับ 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 นี่ เฮ้ย เอาอยู่ เอาอยู่ คือแม้จะเป็นขับหลังทรงกล่องซึ่งสูงใหญ่นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ แต่เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเราสามารถสวิชไปลองตัวขับเคลื่อน4ล้อได้ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในตัว 4 wheel drive นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวแรงสุดนะ พละกำลังขับสูงสุด ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ 211 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด 292 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด 81 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ระยะทางขับจริงเนี่ยเขาบอก 400 กิโลเมตร เชอรี่เขาก็ใจเกิน ขับซะจนมันเหลือ 5 กิโลเมตรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูซิอัตราเร่งเท่าไหร่ 3 2 1 โอ้ย เร็วกว่าชัดเจน
โอเค
โอ้โห
แรงกว่าเยอะเลย
เร็วกว่าชัดเจนนะครับ ก็มีดึงๆนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตอนเราออกเนี่ยมันเป็นโค้งด้วยเราก็เลยรู้สึกว่า มันค่อนข้างจะ ต้องขืนกับพวงมาลัยนิดนึงนะครับทีนี้จะขับโดย speed ปกติ
ประมาณเข้าไม่เกินสัก60ครับเข้า
ครับ
double lane change
อาการช่วงล่างคล้ายกันนะครับแทบไม่ได้ต่างกันเลยอาจจะมีความแข็งกว่าบ้างนิดนึงนะครับตอนนี้เราจะเข้า double lane change 65ครับ โอ้ยได้อยู่นะครับแม้ว่า ถ้าเอาตรงๆนะระหว่าง คันนี้กับขับ2เนี่ยขับ2เนี่ยจะดูมีความ เบาคุมง่ายกว่าคันนี้อาจจะแอบคุมยากนิดนึงคือเราก็ต้องยอมรับว่าแบต NMC ขนาด81กิโลวัตต์เนี่ยนะครับก็จะค่อนข้างเป็นแบตที่มีน้ำหนักเยอะนะก็แลกกันไปนะ
โหมด
ทีนี้เราเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะครับเดี๋ยวไปลองกัน โอเคเราลอง bumpy นิดนึง check up เหมือนกันไม่ต่างกัน พอเร่งปุ๊บ คนละโลก
อืม
นะครับถอน regen ก็หนักกว่านะครับ ฟุบ lane change ครับ เนี่ยคือสิ่งที่สังเกตได้คือตอน lane change เนี่ย มันจะคุมยากกว่าคันนู้นแต่ถามว่าคุมยากมากไหมไม่ยากนะก็อาการรถคล้ายๆกันคือท้ายจะมีความไวนิดนึงแต่ว่าก็อยู่ในฐานะในการควบคุมได้ ใครที่เป็นมือใหม่ไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะขับยากนะแต่ว่ามันเป็นอาการที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับทีนี้ slalom เสร็จแล้วนะบายนะครับ เข้า slalom 50ฟับ อึ๊บ เนี่ยเห็นไหมคือคุมได้อย่างเมื่อกี้ slalom เนี่ยถ้าเราแทนในสถานการณ์จริงอ่ะก็คืออย่างเช่นว่า เราเจออาจจะมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถตัดหน้าเนี่ยเราหักหลบได้เลย นะก็อันนี้ก็จะเป็น ความที่แตกต่างกันอยู่ข้อเดียวน้ำหนัก และการควบคุมนิดๆหน่อยๆรวมถึงพลังขับครับเอาละครับวันนี้กับ Chery V23 นะเขาบอกว่าให้เรียกแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าชื่อภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า V23 Chery V23 แล้วกันนะครับหลังจากขับแล้วผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าเน้นสไตล์เน้นหล่อเกิดมาเอาไปแต่งได้นะครับแต่ถามว่าจะลุยจริงได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะก็หวังว่า Chery เห็นคลิปนี้แล้วจะมีโอกาสให้เราเอาเจ้า Chery V23 ไปลองลุยกันจริงๆนะครับ แต่ผมบอกงี้หลังจากที่ขับเนี่ยได้ขับทั้ง2รุ่นทั้งรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2มอเตอร์แล้วก็รุ่นขับเคลื่อน2ล้อส่วนตัวนะผมบอกเลยใครที่ไม่ได้ใช้สายลุยอ่ะแล้วไม่ได้คิดว่าจะเอารถไปลุยเลยนะ ตัวขับหลังขับดีมากนะครับรถเบาขับสนุกขับคล่อง มีความ แรงไหมมันไม่ได้แรงแต่ว่ามันเบามันเลยขับง่ายนะครับความขับง่ายนี่แหละเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าใครนะคิดว่าโอเคได้เดินทางได้ลุยแน่ไปตัวท็อปเลยครับตัวขับเคลื่อน4ล้อตัวนั้นก็จะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนแต่ว่าแน่นอนตัวรถมันก็จะหนักขึ้นเพราะแบตมันใหญ่ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับจาก59มาเป็น81นะแล้วก็รวมถึงพลังขับก็เยอะกว่านะครับแต่การควบคุมก็ยังทำได้ดีแต่ไม่สู้ตัวขับหลังครับดังนั้นเอาเป็นว่า Chery V23 ใครมองอยู่ สมควรแก่การซื้ออย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Ridebuster ครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ